โป้งใจฟูมูร้อยแปดนะครับ พาทุกทุกท่านมากราบขอพร พ่อปู่ขุนตาล พ่อปู่เกศแก้ว และแม่ย่าละอองดาวนะครับ วัดป่าตรงหนองตาล จังหวัดอุดรธานีครับผม ด้วยวาระมงคลนี้ ลูกหลานมาขอเบิกทรัพย์นาคา นาคี ดินดี น้ำดี ทรัพย์ดี จากเมืองบาดาล แปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์แห่งเมืองมนุษย์ ให้ลูกหลานมีกิน มีเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ มีเหลือต่อยอดทำบุญ มีทุนทำกิน มีโอกาสทำงาน ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่จน ไม่เคราะห์ รวยรวยรวย สุขสมหวัง เฮงเฮงเฮง สมปรารถนา ปังปังปัง ค้าขายดีดีดี ร่ำรวยตลอดปี ร่ำรวยตลอดไป ด้วยบารมีพ่อปู่แม่ย่า โปรดประทานพรให้ลูกหลาน ที่มีบุญดี ที่มีเจตนาดี ที่ได้ไลค์ ได้แชร์ ได้กดถูกใจ และได้ชมคลิปนี้ จงสำเร็จสมหวังทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ